ตูมตามช็อป ร้านขายไอดีดองโลราคาถูก ไม่ว่าจะเป็นเกม Honkai Star Rail Genshin Impact Blue Hug ไคหรือเกมอื่นๆอีกมากมาย ราคาเริ่มต้นที่ 10 บาทเท่านั้น ร้านขายดีดองโลต้องตูมตามช็อปนะครับผม ตุนมากับพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ 24 ชั่วโมง เติมเกม Honkai Star Rail ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่เว็บไซต์หรือในไลน์เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจตุนมากระพอยได้เลยสำหรับใครที่อยากจะบอทเกมแต่ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UG Phone แอปพลิเคชันที่ช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นนะครับผมและก็สะดวกมากขึ้นเช่นกันนะครับผม UG Phone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับที่สามารถเปิดบอทฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือหรือว่าคอมไปแล้วหรือว่าปิดเน็ตไปแล้วเนี่ยตัวเราก็ยังคงฟาร์มอยู่นะครับซึ่งเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้นะครับเพราะกลัวแบตเสื่อมหรือว่าไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองไฟนะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยเพียงแค่วันละ10 บาทเท่านั้นนะครับตัวแพ็กเกจแนะนำเนี่ยผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับลองใช้ตัว GVP ดูนะครับผมซึ่งราคาเนี่ยมันอาจจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเนี่ยเพียงแค่วันละ2 บาทเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าการใช้งานเนี่ยจะดีขึ้นแล้วก็ลื่นขึ้นสบายกว่ามากเลยนะครับสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้นะครับผม สวัสดีชาวฮงไกซาเลยทุกคนครับผมวันนี้นะครับเราจะมารีวิวท่านนายพลเฟยเซียวกันนะครับผมก่อนอื่นเนี่ยเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับตัวของท่านนายพลเฟยเซียวก่อนนะครับท่านนายพลเฟยเซียวเนี่ยนะครับจะต้องเก็บ stat นะครับผม stat ของท่านนายพลเฟยเซียวเนี่ยมันจะเพิ่มจากการ action ของทีมเรานะครับซึ่งจะต้องเป็น action โจมตีเท่านั้นนะครับผมซึ่งวิธีการเก็บ stat ครับขอแค่ออกไปโจมตี ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีแบบไหนก็ได้ครับจะเป็นท่าไม้ตายจะเป็นโจมตีปกติ จะเป็นโจมตีต่อเนื่อง หรือว่าจะเป็นอะไรก็ได้ครับที่เกี่ยวกับการโจมตีเนี่ยนะครับจะเก็บ stat หมดเลย ซึ่งท่านนายพลเนี่ยจะนับ2 action เท่ากับ1 stat นะเพราะฉะนั้นเนี่ย The Best Team เนี่ยมันคือทีมที่ออกการโจมตีต่อเนื่องได้บ่อย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใน1ทีมเนี่ยสมมุติว่าคุณไม่ได้มีตัวละครโจมตีต่อเนื่องมากๆเนี่ยนะครับแอดแนะนำว่าคุณควรจะใส่ไปแค่1ตัวนะครับซึ่งตัวที่ฟรีที่สุดนะครับก็คือตัวของมีนาจินตภาพนะครับผมหรือว่ามีนาร่างสังหารนั่นแหละซึ่งมันจะมีแจกฟรีกันอยู่แล้วนะครับขอแค่คุณเล่นนะครับเพราะว่าตัวของมีนาเนี่ยสามารถโจมตีต่อเนื่องได้ตามท่านนายพลเหมือนกันนะครับส่วนตัวของ เฟยเซียวเนี่ยนะครับอันนี้จะเป็นตัว key damage หลัก นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความที่ต้องการ action บ่อยๆครับถ้าเกิดว่าคุณมีตัวจำกัดอย่างเช่น IDS เนี่ยคุณสามารถใส่ตัวดึง action ไปได้ครับยกตัวอย่างเช่นโบรเนียนะครับผมโบรเนียเนี่ยเป็นธาตุลมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถใส่ไลโคนหน้าเอสตาได้ด้วยนะ เพราะว่ามันธาตุเดียวกันนะครับถ้าให้ดีก็คือให้คุณ set speed ให้โบเนียช้ากว่าท่านนายพลแล้วดึงบ่อยๆนะครับมันจะเก็บ stat แล้วก็มี damage ที่ค่อนข้างจะสูงเพราะว่าโบเนียเนี่ยจะดึงแล้วนายพลค่อยกด ulti นะครับ แต่มันจะเล่นยากสักนิดนึงนะครับสำหรับคนที่แบบไม่อยากจะ set location อะไรมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมีเหมยคุณใส่เหมยไปได้เลย นะครับเพราะว่าเหมยเนี่ยทำการ buff ทั้งทีมอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ทำให้ท่านนายพลเนี่ยอยากจะกด ulti ตอนไหนก็กดได้เพราะฉะนั้นเนี่ยแอดแนะนำอยู่ที่2ตัวนี้นะสำหรับคนที่สายถูกจริงๆนะไม่มีแบบ Robin ไม่มีโทปาร์ตอะไรพวกนี้แอดก็ใช้ประมาณนี้เหมือนกันนะครับแน่นอนว่าตัวของมีนาเนี่ยสามารถแทนได้ด้วยตัวของโมเซ่นะครับผมแต่ว่าถ้าเปิดไม่ออกเนี่ยนะฮะก็แบบแอดเหมือนกันนะฮะไม่มีนะครับผมไม่มีแม้แต่ตัวเดียวนะมันจะซวยอะไรขนาดนั้นนะก็สามารถใช้มีนาแทนได้นะครับถามว่าเอ้ยแล้วพี่ไม่มีมีนาเนี่ยมันใช้ตัวอื่นแทนได้ไหมจริงๆเนี่ยลองหลายตัวครับลองไปตัวของเสี่ยวอี้ก็แล้วนะครับมันแอบเล่นยากไปนิดนึงทุกคนถ้าเกิดว่าเป็นตัวของพวกนี้นะเราอาจจะ adapt ไป ทำตัวละครอื่นที่ speed สูงๆครับอย่างเช่นตัวของกาลักเกอร์ นะผมทำ speed สูงๆหรือไม่ก็ใส่ light cone 3ดาวที่มันเร่ง action ตัวเองอะนะครับ light cone อันนี้ครับเนี่ยที่มันสามารถเร่ง action ตัวเองได้อย่างเงี้ยก็ทำให้กาลักเกอร์ออกมาวนการโจมตีได้บ่อยๆมันก็เล่นได้เหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวไหนก็ได้ครับที่แบบว่าสามารถออก action ได้บ่อยหรือว่าคุณจะใส่ตัวดึง action ไปก็สามารถเล่นกับท่านนายพลได้เหมือนกันแต่ว่าอันนี้เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะถ้าไม่อยู่กับตี้โจมตีต่อเนื่องเนี่ยไม่อยู่กับโทปาสไม่มี Robin ไม่มีตัวของอเวนตูรีนเนี่ย damage เนี่ยอาจจะไม่ได้สูงมากนะครับแต่ก็พอที่จะผ่าน MOC ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูของกันนะครับผมเรา concept เดิมนะครับเราจะไปที่ MOC ชั้น 12 กันนะครับ มาครับที่ MOC ชั้น 12 นะครับ
紳士継襲よ。
เปิดมาปุ๊บก็แน่นอนทำการ buff ให้เรียบร้อย
東海永楽飛神拳。
鳴り響け。
時間がもったいないわ。
เราจะเปิดที่นายพลนะ
本質は同じ。
ทีเนี้ยมอนที่เราเจอเนี่ย
ゆっくり行きましょう。
มันจะมี ตัวนี้นะครับที่ทำจันคลั่งได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงตัวนี้จะสามารถ stun ได้ก็จริงแต่ว่ามันก็ค่อนข้างจะ stun ช้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะการตัวจันคลั่งไปก่อนนะครับเหมยเนี่ยถ้าเปิด skill เทคนิคเข้ามาเนี่ย
待つことも変化。
มันจะสามารถ
命の花びらよ。
save แต้มได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะกด ulti ได้เลยนะครับใน
いずれ
turn แรก
風に吹き落とされる。
อันนี้แอเซตมานะ
もう一人前だもんね。
มีนาครับ
師匠どうぞ。
ก็ให้ท่านเฟเซียเป็นอาจารย์นะครับแล้วก็กด ulti ไปเลยครับ
今こそ真の清流白虎ミルクティー最高。くらえ。
遅い。
เฟเซียครับกด skill ต่อสู้
迷いはない。弱い。
เนี่ย มันก็จะวนๆกันอย่างนี้นะ แล้วมีนาก็จะได้ turn ขึ้นมานะครับ
とっておきをくらえ。
แล้วก็ตีไป
楽しいですか？
ทีเนี้ยเห็นไหมแป๊บเดียวเบรกได้แล้ว1คน
不利などない。
นะครับ ก็ฟูนะเข้า turn ฟูก็ตีปกติไปได้ครับ
湘南に過ぎないわ。
ลืมบอกไปว่าการโจมตีต่อเนื่องของท่านนายพลน่ะ turn ละ1ครั้ง นะครับ turn ละ1ครั้งนะเว้ยฟังไม่ผิดนะ turn ละ1ครั้งนะครับเพราะนั้นมันค่อนข้างจะพึ่งตัวละครตัวอื่นมากพอสมควรนะครับอันนี้เราดูจาก action นะครับเดี๋ยวมันจะเข้า turn ของหมาตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราให้เหมยตีแล้วกด
待つことも変化です。
ulti ท่านนายพลได้เลยนะครับอันนี้ในกรณีที่เล่นกับเหมยคุณสามารถกด
借り
ulti ขั้นอย่างนี้ได้แต่ถ้าเกิดว่าเล่นกับโบนีคุณต้องรอให้โบนีมาดึงนะ มันเพื่อที่มันจะได้แรงที่สุดนะครับ
上昇。
ท่านนายพลเนี่ยจะมี2โหมดนะครับเวลาคุณกด ulti ไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีโหมดขวานกับโหมดหมัดแล้วกันนะครับจะแอดแชงพูดอย่างนี้นะโหมดขวานเนี่ยใช้ก็ต่อเมื่อศัตรูเนี่ยยังมีหลอดต่อสู้อยู่ศัตรูเนี่ยยังมีหลอดเกราะอยู่จะลดเกราะได้มากขึ้น
好機は目の前にあるわ。
นะครับถ้าเกิดว่าศัตรูโดนเบรกอยู่อย่างนี้เนี่ยเราสามารถใช้โหมดหมัดได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณขี้เกียจจำ auto ไปเลยนะครับพอกด ulti ปุ๊บคุณ auto ไปเลยหรือว่าคุณจะดูจากแสงตรงนี้ก็ได้ถ้าเกิดว่ากระพริบตรงไหนให้กดตรงนั้นนะครับอย่างเช่นตรงนี้ให้กด Q ถูกไหมเราก็ spam Q ครับ เนี่ยแค่นี้ นี่คือข้อดีของเหมยอีกข้อดีนะ มอนที่ล้มแล้วอ่ะมันจะล้มต่ออีกเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ได้ใช้อะไรหรอกครับตายก่อน
もう一人前だもんね。
ตรงนี้ก็ ตีตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ
方眼を持ってみるべし。
อันนี้ก็กลางไปครับ
消化勝利。
แล้วก็กด ulti ขั้นทันทีครับเพื่อเบรกเลย ข้อดีของการใส่เหมยมันก็ไปอย่างนี้นะมันจะเบรกไวหน่อยนะครับเพราะนั้น ไม่ได้ stun หรอกนะ ทีนี้ก็จะเข้า turn มีนาครับ ก็ฟันไป
くらえ。世の万物人事な。
ulti ปิดไปครับ ตรงนี้เราจะทำการเก็บ ulti ของมีนาไว้นะครับเดี๋ยวเราเอาไว้เล่น wave ใหม่นะครับผม
根は巡る。
เฟเซลเล่นครับ เนี่ยขอแค่ เฟเซลออกโจมตีอ่ะ มีนาก็จะออกต่อนะครับแล้วก็เฟเซลก็จะออกต่อทีหนึ่งสี่ทีหนึ่งสี่ action อะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ได้ stat ค่อนข้างเยอะนะครับจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่ามีตัวโจมตีต่อเนื่องมากกว่านี้หรืออย่างเช่น
早く戦わせて。
คุณอาจจะ ถอดเหมยออกแล้วก็ใส่ โมเซ่เข้าไปเนี่ยมัน flow กว่านี้มากมันจะ ulti ได้บ่อยแต่ว่า damage มันจะไม่ได้สูงมากนะครับแอดแนะนำให้ใส่ประสานไปดีกว่าประมาณนั้น ก็อันนี้ก็ตีไปเลยครับ เข้า wave ใหม่ ตรงนี้เนี่ยเราให้มีนากดไปก่อน
今こそ真の剣術清流白虎ミルクティー最高。くらえ。
ulti ทิ้งเอาไว้ skill ครับ
あ、わかった。
ตรงนี้ก็เบรกทิ้งไปก่อนครับเหมือนเดิม
とっておきをくらえ。
step เดิม
楽しいですか？ちゃんと立てる？
โอเคติดตั้งสถานะของฟูดีนะครับก็ทีนี้พอเข้า
命の花びらいずれ
turn เหมยมามันจะได้ ulti พอดีเว้ย
風に吹き落とされる。
ทีนี้แหละนะครับเราจะ burst ได้แล้ว เราก็เอาเลยแล้วกันนะ ตายไหมไม่รู้ โอ้เหลือหน่อยเดียว อันนี้คือ <laughs> ปัญหาของตัวไม่ครบนะ แต่ก็ไม่มีปัญหาหรอกนะทุกคน
おお、すごい。
มันก็ยังพอแบบเล่นได้นะมันไม่ต้องแบบแรงที่สุดก็ได้นะไอ้นี้เราต้องคุยกันก่อนนะ
くらえ。
เข้า turn เหมยเนาะเหมยก็ตีไป
一緒にどう？準備はいい？
湘南に過ぎないわ。
นะฟูก็ตีไป
迷いはない。弱い。
อันนี้ก็ตีปกติไปครับแล้วก็กด ulti เบรกครับกล้าไปนะ
今こそ真の清流白虎ミルクティー最高。くらえ。
優美な身構えですね。
buff หน่อย
本質は同じ。
方眼をも消化勝利。
ตรงนี้ก็ต้อง buff เหมือนกันครับ
サクッと手合わせしてみない？
世の万物人事な。
อันนี้ช่วยท่านนายพลเก็บ stack ก่อน เดี๋ยวเราจะ burst 2ทีเลย
恐れずひるまず弱い。
11
あ、わかった。はあ。
อันนี้ไม่ชัวร์ว่าจะตายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยปล่อยให้มันไหลไปอีก turn หนึ่งก็ได้ครับก็ ตีปกตินะนายพลก็จะ12 พอดี
命の花びらよ、いずれ
นะครับแล้วทีนี้ให้เหมย ulti ก่อนแล้วท่านนายพลกด
風に吹き落とされる。
ulti ครับ
すべて
ท่านนายพลเนี่ย
狩り尽くす。
มันใช้แค่6 stack นะในการกด ulti แค่1ครั้งเพราะนั้นเนี่ยด้วยความที่มันสามารถเก็บชาร์จได้ถึง12 stack เนี่ยคุณสามารถรอให้เป็น12 stack แล้ว ulti พร้อมกัน2ทีเลยได้
上昇腐敗。
นะครับ อย่างเช่นเนี่ยเรา ulti ไปก่อนรอบนึง
大将は定まった。
แล้วเราก็กด ulti ทีนึง
よそ見はダメ。
อย่างเงี้ยได้นะครับ
すべて狩り上昇腐敗。やっふっはっふ。大将は定まった。
ประมาณนี้ครับ
陰陽転換。
ก็ตีปกติไป ปรับ
爪も牙も鈍、迷いはない。
ไปอย่าง
遅い。
เรียบร้อย ก็จะประมาณนี้นะครับก็คือ3 cycle นะครับผมก็อย่างที่เห็นนะครับจบไปทั้งหมด3 cycle ถามว่าแย่ไหม เอาตรงอ่ะด้วยความที่ตัวละครไม่ครบอ่ะเราใช้ตัวละครอื่นมาเสริมๆกันอย่างเงี้ยอย่างเช่นเอาฟูมา buff crit rate นะครับเอาเหมยมา buff damage อย่างเงี้ยแล้วก็เอาตัวของมีนามาใส่ช่วยเก็บ stat อะไรอย่างเงี้ยคือขนาดว่ายังไม่ใช่ตี้โจมตีต่อเนื่องอ่ะยังจบได้ค่อนข้างไวนะนี่เป็น MOC ชั้น12ห้องบน นะครับผม ค่อนข้างที่จะตึงนะครับสำหรับตัวของเฟยเซียวอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับตัวของเฟยเซียวแอดเนี่ยไม่มีประจำตัวนะครับผมไม่มีประจำตัวนี่ใส่ของฟรีนะครับเป็นเฮอร์ต้าช็อปซอน5นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะแบบทำ damage ได้200,000 แล้วนะครับค่อนข้างแรงนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ย trait ที่คุณเห็นเนี่ยนะครับผมแอดอัพแค่พรสวรรค์กับ ulti เต็มนะเว้ย skill ต่อสู้เนี่ยยังแค่ขั้น 7 อยู่เลยนะครับหลักๆแล้วเนี่ยแอดเชียร์อย่างนี้เลยนะคุณอัพ ulti ก่อน ulti มันคือทุกอย่างจริงๆนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็น damage ไม่แพ้ ulti เท่าไหร่นะก็คือตัวของพรสวรรค์นะเพราะว่าเป็นการโจมตีต่อเนื่องของเฟยเซียวนั่นเองนะครับเพราะนั้นเนี่ยสองอันนี้ให้เต็มก่อนได้ยิ่งดีนะครับแล้วค่อยมาอัพ skill ต่อสู้ก็ได้ถ้าเกิดว่าใครอวยมากๆเนี่ยหลังจากที่อัพ skill ต่อสู้เสร็จก็มาอัพโจมตีปกติไปนะครับเพราะว่ามันโอกาสได้ใช้มันมีแต่มันน้อยมากนะครับ แล้วก็ relic นะครับแน่นอนว่าใส่เซตเดียวกับยูรี นะครับผมเพราะว่าเซตเนี้ยมันจะเพิ่มอัตรา cri นะครับให้กับผู้สวมใส่แล้วก็หลังจากที่ปล่อยการโจมตีต่อเนื่องเนี่ยจะทำให้ท่าไม้ตาย damage เพิ่มขึ้นเป็นเวลา1 turn ซึ่งท่านนายพลนะครับปล่อยการโจมตีต่อเนื่องค่อนข้างบ่อย นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้ไม้ตายแรงขึ้นได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว นะครับอีกอย่างหนึ่ง ท่านนายพลเนี่ยนะครับเราไม่จำเป็นต้องสนใจเรื่อง crit damage มากนะครับเดี๋ยวมันก็มาเองจาก relic เพราะว่าคุณดูนะครับผม relic อีกชิ้นหนึ่งที่เราใส่ดูรันอยู่แล้วนะครับซึ่งดูรันเนี่ยมันสามารถเพิ่ม critical damage ให้กับผู้สวมใส่ได้ นะครับผมเพราะนั้นเนี่ยตอนที่เฟยเซียวเล่นจริงๆนะครับจะมี critical damage ค่อนข้างที่จะสูงเพราะนั้นเนี่ยเราอ่ะคุณจะอัดเป็นตัวของ crit rate เอาให้สูงสุดไปเลยแอดทำได้ที่ 88% นะครับถ้าแอดเอา full มา buff เนี่ยมันจะได้ buff ได้อีก 12% ก็จะกลายเป็น 100% พอดีเพราะนั้น cri ทุกดอกนะครับสำหรับตัวละครเฟยเซียวตัวนี้นะครับแน่นอนนะครับเสื้อเนี่ยคุณใส่ไปเลยครับอัตรา cri นะครับผมแล้วก็ออฟลองเนี่ยคุณหา attack กับ crit damage แค่นั้น speed ไม่จำเป็นต้องสนใจเลยด้วยซ้ำนะเพราะว่าแค่ใส่รองเท้า speed เนี่ยก็เกินแล้วนะครับ speed ก็เกิน134แล้วกลายเป็น140กว่าๆด้วยซ้ำนะครับอันนี้แอดจะให้ดู relic นะหัวเนี่ยมีความเร็วแค่2นะผมมือเนี่ยมีความเร็ว2เหมือนกันนะครับนอกนั้นจะเป็นอัตรา cri แล้วก็ crit damage หมดเลยเสื้อนะครับไม่มีความเร็วเลยมีแค่ attack กับ crit damage นะครับรองเท้าเนี่ยมีความเร็วกับ cri da นะครับลูกแก้วเนี่ยมีอัตรา cri กับ cri da เห็นปะแล้วก็ตัวของ เชือกเนี่ยนะครับมีตัวของ attack นะครับกับตัวของ crit damage นะผมแค่นี้เลยนะครับลูกแก้วเนี่ยเอาจริงเนี่ยถ้าเกิดว่า มี attack สวยๆก็สามารถใส่ได้นะแต่ถ้าเกิดว่ามีโบนัสลมก็เชียร์ว่าเป็นโบนัสลมดีกว่า นะครับผมประมาณนั้นซึ่งถ้าใครเนี่ยอยากจะเปิดตี้โจมตีต่อเนื่องนะครับจริงๆแอดมี trick เล็กน้อยมาฝากนะครับผม เราดูจากตู้นะครับอันนี้ เป็นสำหรับคนเติมหรือว่าคนที่แบบว่าเตรียมเพชรมาดีแล้วกันถ้าได้บนเฟอร์เซียวเนี่ยนะครับผมเราเปิดแค่ E0 1 ตัวพอละนะครับส่วนประจำตัวเนี่ย อาจจะไม่จำเป็นก่อนก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจะเอา damage สูงสุดเนี่ยแอดเชียร์ว่า Robin โรบินเนี่ย ดีกว่าทุกกรณีนะครับหลังจากนั้นคุณเปิด Robin E0 ปุ๊บคุณรอเลยครับแล้วคุณเปิด healer ไปเป็นตัวของลินชานะครับที่กำลังจะเข้ามาในตู้หลังจากนี้นะครับคุณอย่าลืมนะว่าตัวของลินชาเนี่ยทำการโจมตีต่อเนื่องได้เหมือนกัน ยังไงซะก็ตามเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่มีอเวนตูรีนเนี่ยแอดมองว่าลินชาช่วยเก็บ stat ได้ดีสุดแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจะเอาตี้มินิโจมตีต่อเนื่องนะครับก็จะเป็นตัวของลินชานะจะเป็นตัวของ Robin นะครับแล้วก็จะเป็นตัวของมีนาก็ได้นะครับหรือจะเป็นตัวของโมเซ่ก็ได้นะครับผม ประมาณนั้นนะครับหรือว่าพี่โม่งที่ทุกคนเรียกกัน นะฮะประมาณเนี้ยนะครับ ถ้าเกิดว่าจะเปิดตี้โจมตีต่อเนื่องแบบมินิจริงๆซึ่งแอดไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าแต่จะพยายามนะครับถ้าเกิดว่าเปิดได้ครบเมื่อไหร่เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีว่ามันดีไม่ดีนะครับผมโอเคครับก็วันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาด้วยนะครับแอดหายไปจาก Honkai Star Rail นานมากนะครับนี้กลับมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเจอกันไกด์เรื่อยๆนะครับผมวันนี้มีเท่านี้นะครับผมบ๊ายบายทุกคน